ถ้าจะเอ่ยถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พอจะทราบกันไหมครับว่ามีอยู่อำเภออำเภอหนึ่งที่เป็นอำเภอสุดท้ายหรือท้ายสุดที่ติดกับจังหวัดชุมพร ว่ากันว่าที่นี่เป็นอำเภอเล็กๆ แต่เป็นอำเภอที่มีจุดอันซีนที่สวยงามซ่อนอยู่มากมาย แน่นอนครับ ภูมิทัศน์ที่นี่ยังโอบล้อมไปด้วยภูเขาและทะเล ซึ่งยังคงความธรรมชาติอย่างน่าสัมผัสมากเลยทีเดียวครับ และยังเป็นดินแดนแห่งเกษตรกรรม รวมทั้งวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม ดังคำขวัญที่ว่า เมืองเกษตรกรรม งามล้ำอนุสรณ์หม่อมเจ้าสิทธิพร สัญจรเที่ยวเกาะ ลัดเลาะทะเลใส หาดทรายหินสี ประเพณีสลากพัดใช่เลยครับ ที่นี่อำเภอบางสะพานน้อย ผมเชื่อได้เลยครับว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันดีในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นเกาะทะลุที่เป็นจุดอันซีนดำน้ำดูปะการังที่ขึ้นชื่อของที่นี่ และยังมีหลายๆ จุดซ่อนอยู่ที่ทุกคนไม่รู้ คลิปนี้ผมจะพามาสัมผัสกับจุดอันซีนที่สวยงามของอำเภอบางสะพานน้อย ถึงแม้ว่าอำเภอบางสะพานน้อยจะเป็นอำเภอเล็กๆ แต่ผมเชื่อได้เลยครับว่าหากใครได้มาสัมผัสที่นี่ต้องตกหลุมรักแน่นอน แล้วเราจะรอช้าอยู่ใหญ่ไปเลยครับ ไปชมจุดอันซีนที่สวยงามของอำเภอบางสะพานน้อย สวัสดีครับ นี่คือนิยามคำว่าล้อหมุนกับตาคองวาไรตี้อีกครั้งครับ คลิปนี้ผมล้อหมุนกันที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าอำเภอบางสะพานน้อยนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และที่สำคัญผู้คนที่นี่เป็นมิตรอัธยาศัยดี friendly สุดๆเลยแหละครับ และคลิปนี้ผมจะพามาสัมผัสกับสามจุดสวยๆของอำเภอบางสะพานน้อยครับถือว่าเป็นจุดอันซีนเลยก็ว่าได้ครับ แน่นอนครับ สาม จุดที่ว่านี้ถ้าเป็นคนพื้นที่หรือคนท้องถิ่นก็อาจจะดูเป็นธรรมดา แต่สำหรับผมไม่นะ ต้องบอกว่าว้าวสุดๆเลยครับ
เจียวครับ ร้านนี้เลย
อ๋อ และถ้าใครจะมาที่นี่ก็ใช้ถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่ครับ จะเป็นขาล่องใต้พอมาถึงตรงสามแยกช้างแรก ให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ระยะทางก็ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ก็จะมาถึงสถานีรถไฟบางสะพานน้อยและก็ชุมชนบางสะพานน้อยครับ ส่วนเรื่องอาหารการกินนั้นมากมายครับ มีให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารในชุมชนหรือตามชายหาด ว่ากันว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟอร่อยมาก ชื่อร้านโอเอครับซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมเปิดมาหลายสิบปีเลยทีเดียวครับแหมเสียดายครับ คลิปนี้ไม่ได้เก็บภาพร้านมาให้ชมกัน เอาเป็นว่ามีโอกาสแล้วจะพาไปเก็บบรรยากาศร้านอร่อยๆของที่นี่มาให้ชมกันนะครับ และจุดแรกที่ผมพามาชมที่นี่ก็คือสถานีรถไฟบางสะพานน้อยครับ เป็นสถานีที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อรองรับกับรถไฟรางคู่ครับ แต่จุดที่สร้างใหม่นี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับ ถ้าเปิดใช้เมื่อไหร่ ถ้ามีโอกาสแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับ
มาแล้วครับ
อำเภอบางสะพานน้อยนั้นจะอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ทางทิศเหนือจะติดกับอำเภอบางสะพาน ทิศตะวันออกนั้นจะติดกับอ่าวไทย ส่วนทิศใต้นั้นก็จะติดกับอำเภอปะทิวและอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ และทิศตะวันตกนั้นก็จะติดกับภาคตะนาวศรีประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองครับ
โบสถ์ม่วงเหรียญทอง อยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยครับ ของอำเภอบางสะพานน้อย ซึ่งดูโดดเด่นมาก ก็คือโบสถ์ม่วงเหรียญทองครับ
และจุดที่สองที่ผมพามาชมวันนี้ก็คือ วัดท่าม่วงครับ วัดท่าม่วงหรือโบสถ์ม่วงเหรียญทองก็ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามแปลกตาครับ และเป็นจุดอันซีนอีกจุดหนึ่งครับ ที่ดูโดดเด่นและสะดุดตา โดยเฉพาะพระอุโบสถนั้นสีม่วงสวยงามมากครับ วัดท่าม่วงนั้นจะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟบางสะพานน้อยประมาณ สาม กิโลเมตรครับ ถ้ามาจากสถานีรถไฟบางสะพานน้อย พอมาถึงตรงสี่แยกโจยให้เลี้ยวขวา ตามถนนเส้นทาง สามสามเจ็ดสี่ พอมาอีกนิดนึงก็จะเห็นวัดท่าม่วงครับ ผมแนะนำเลยครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่บางสะพานน้อยแล้ว ก็อย่าลืมแวะมากราบสักการะบูชาที่นี่กันนะครับ และยังได้ถ่ายรูปสวยๆกับโบสถ์ม่วงเหรียญทองแห่งนี้ด้วยครับ
ตรงบริเวณนี้แหละครับคือ ผาฝั่งแดงครับ ที่อำเภอบางสะพานน้อย นี่เป็นช่วงเย็นๆ
และนี่เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งครับ ที่ไม่ควรพลาดถ้ามาเที่ยวบางสะพานน้อย ที่นี่ก็คือผาฝั่งแดงครับอ๋อที่นี่ผมขอแนะนำถ้าอยากจะถ่ายรูปสวยๆต้องมาวันที่แดดจัดๆครับ หรือไม่ก็ช่วงเช้าๆที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่ผมว่าจะสวยมากทีเดียวครับ ยิ่งถ้าใส่เสื้อโทนสีขาวหน่อยจะดูเด่นมากเลยทีเดียวครับ แต่เสียดายครับช่วงที่ผมมานี่ช่วงเย็นๆแสงอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ก็ยังถือว่าสวยมากเลยนะครับ
ตรงนี้ก็คือ ผาฝั่งแดงครับ ผาฝั่งแดงนี่จะอยู่อำเภอบางสะพานน้อย ซึ่งเป็นจุดอันซีนอีกจุดหนึ่ง ของอำเภอบางสะพานน้อย สวยมากครับ ถ้ามาตอนช่วง เช้าๆนี่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางโน้น จะดูสวยมาก
ผาฝั่งแดงแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับ ที่สร้างสรรค์ขึ้นโดยธรรมชาติ เป็นประติมากรรมทางธรรมชาติเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งความพิเศษที่นี่ก็จะเป็นแนวหน้าผาสีแดงครับ แล้วก็ยังมีลวดลายที่สวยงามหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ดูตั้งตระหง่านท้าคลื่นลมทะเลอะไรประมาณนั้นเลยครับ ผาฝั่งแดงแห่งนี้จะมีความยาวประมาณ ห้า กิโลเมตรครับ และมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบถึ ถึงสามสิบ เมตร หาดผาแดงแห่งนี้เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าเกิดขึ้นจากการเซาะของคลื่นและลมทะเลธรรมชาติ เป็นระยะระยะว่ากันว่าเป็นแสนปีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะเห็นลวดลายที่สวยงามวิจิตรการตาเลยทีเดียวครับ ส่วนหินที่นี่ก็จะเป็นลักษณะหินลูกรังสีแดงครับ และที่นี่เขาบอกว่าไม่เหมาะที่จะมาเล่นน้ำนะครับ ซึ่งบางจุดก็จะเป็นวังน้ำลึก บางจุดก็จะเป็นน้ำตื้น ก็ถือว่าเสี่ยงอันตรายครับ
ดูเชือกหิน ดูแปลกมากหิน หินที่นี่เป็นหลากสีครับ
ผาฝั่งแดงแห่งนี้อยู่ห่างจากสถานีรถไฟบางสะพานน้อยประมาณ สิบ กิโลเมตรครับ ถ้ามาจากสถานีรถไฟบางสะพานน้อยมาถึงสี่แยกโจยก็ให้ตรงมาเลยครับ มาตามเส้นทางและเลี้ยวตรงสะพานเข้าถนนเลียบชายฝั่งทะเลครับ เส้นถนนเลียบชายฝั่งทะเลนั้นจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทีเดียวครับ และถนนเลียบชายฝั่งทะเลถือว่าเป็นถนนสวยอีกเส้นหนึ่งด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็คือ จุดอันซีนอีกจุดหนึ่งของอำเภอบางสะพานน้อยครับ ใครมาเที่ยวที่บางสะพานน้อยแล้วต้องมาฝั่งแดงครับ ต้องมาให้ได้เป็นจุดอันซีน สวยมาก ดูสิครับ ตรงนี้ก็จะจับปูด้วยครับเป็นปูหิน นี่มาเก็บทุกวันเลยเหรอครับนี่
ถึงมาเก็บวันนี้แหละ
อ๋อ
ก้อนมาทิ้งแล้วแต่ว่าน้ำไม่แห้งไม่ถึงขนาดนี้นี่ เลยปูมันมีไม่ค่อยเยอะ
ต้องเอาลงเยอะๆนะน้ำแห้งๆได้
อ่าสายจานนี้นี่
เราไปดูเขาจับปูนะครับว่า เขาจะได้ปะ มาดูวิธีจับปูทุกคนครับ ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับเนี่ย
โอ้ได้
เดี๋ยวเบอร์
เชือดนี้
เอาตัวเล็กนะ
ดูดิโอ้โห
เดี๋ยวเบอร์
ฮะ
นี่มาจับทุกวันเลยเหรอครับ
อ๋อเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาวันนี้ครับ
อ๋อ
เพิ่งมาวันนี้ครับ
ตายเยอะนะ เราทำอะไรกินครับนี่
เอาไปต้มครับ
เหรอ โอ้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะโอ้
ครับ
ก่อนตัดลูกตัดตัวเล็กวันนี้ที่ออกกว่านั้นก็มาจับกันยุกเราก็ที่
หนูได้เยอะเลยนะ
ย้อยกว่านี้อุ้ย
เราไปขายไหมเราไปต้มกินเอง
ไปต้องกินเองจ้ะ
อ๋อ
มามาโอ้โหย้อยอะเนี่ยแต่ว่านั้น
ถ้าเขาซื้อขายกันโลเท่าไหร่เนี่ย
เอามีรู้เหมือนกันนะมาหากินอย่างเดียว
โอ้เยอะ
โอ้ตัวย้อยโง่
โลใหญ่ด้วย
ตัวย้อยเยอะ
เนื้อแน่นไหม
โอ้ดูเน้นหรือเนื้อหวานด้วย
โล โล
จ้า ช่วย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 ไปเร็วช่วยช่วยช่วย นี่มันยังไม่ออกเดี๋ยวมือวันนี้มันจะออกเธอเดินเล่นตามนี้แหละ
อืม
เอาเอา มันจะเริ่มออกมั้งเลยมันเริ่มมืดเลยนี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ดีนะมันอย่าฮิตมือเอานะ โอ้ยย้อยอยู่นี่นะ
แต่จับมือเปล่าไม่ได้ใช่ไหม
เอาไม่ได้ฮิตเลือดออกได้
เออ
ไปได้
ดูดู
ระวังนี่ โอ้โหแอบฝั่งนู้นแล้ว
โอ้
เข้ามาเรื่อยๆโอ้นั่นนั่นโอ้สองตัวเลย
ระวังมือนะ
เออ นี่ตัวนึงเข้าตรงนี้
อ่ะไม่ตามลุดเลยไหมอ่ะ
โอ้
นั่นเลยไม่ได้เลยเหนือ
มัน มันงับซะแบบ
ตัวเล็กไปไว้เต้
ไม่ปล่อยเลยนะ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ตัวเล็กไป
ตัวเล็กน่าน่าใต้นะเห็นมาหินทับอยู่
น่า น่าจะตายเดี๋ยว ตาย
โอ้ นี่ครับคือวิถีชีวิตของคนจับปู ที่ผาฝั่งแดง ได้เยอะเลยนะ ท่าทางจะอร่อยนะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยโอ้โหหวานมาละ อ๋อสามสี่ทุ่มน้ำขึ้นมาแล้ว
ครับ
อ๋อ ถึงเช้าเลยใช่ไหม
ครับ นี่ชื่อช่องช่องอะไรครับ
ตาคองวาไรตี้ นี่แหละครับ นี่อีกหนึ่งวิถีชีวิตครับ ของคนที่นี่
และนี่แหละครับคือทั้งหมดของคลิปนี้ที่ผมพามาสัมผัสที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับทั้งหมดนี้ก็แค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอบางสะพานน้อยและยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อและเป็นจุดอันซีนที่สวยอีกมากมายครับโดยเฉพาะเกาะทะลุครับว่ากันว่าที่นั่นปะการังสวยมากจะสวยยังไงนั้นถ้าอยากรู้เข้าไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับผมเคยทำคลิปเกาะทะลุไว้แล้วครับลองไปชมกันดูครับ และก่อนจบคลิปนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะพาไปที่ไหนบ้างกับตาคองวาไรตี้